ครับสวัสดีครับผมดาพงศ์วันนี้มีสาระเล็กๆเกี่ยวกับด้ามคันเบ็ดนะครับ เอ่อ ก็ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะฮะผู้ที่เข้ามารับชมนะฮะและผู้ที่ผู้ที่ติดตามนะครับ ช่วงนี้ผมยังไม่ได้ออกหมายน่าจะเป็นจันทร์หน้านะครับเพราะว่าผมว่างเดือนหนึ่งแค่สองสองวันนะครับ ก็วันนี้ มีสาระน้อยๆมามาฝาก เพื่อนๆนะครับว่า คันเบ็ดเนี่ยเข้าเรื่องอะไรกันฮะคันเบ็ดเนี่ย จะมีอยู่ สองประเภทนะครับ สามแบบนะฮะแบบแรกก็คือ เป็นด้ามก๊อกเคลือบนะครับเป็นด้ามก๊อกเคลือบนะ แบบที่สองก็จะเป็นยาง อี วี เอ นะครับ นะแบบ แบบแบบแรกแต่ว่าเป็นชนิดที่มันไม่เคลือบนะครับเป็นชนิดที่มันไม่เคลือบ นะมันก็จะ เอ่อเวลาน้ำเวลาอะไรเงี้ยมันก็จะอมไอ้ ก๊อกเนี่ยมันก็จะบวมนะครับส่วนตัวเนี้ยเป็นยาง อี วี เอ เนี่ย เวลาเรากำ เอ่อมือเราติดลำติดอะไรในพวกนี้นะครับมันก็จะดูสกปรกบางทีกลับมาเนี่ยหนูเหนิมก็จะแทะนะครับมันก็จะดูไม่ไม่สวยงาม วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการแต่ง แต่งหล่อให้ด้ามคันเบ็ดนะครับ อุปกรณ์วันนี้นะครับก็ จะเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับตัวนี้เป็นสีน้ำเงิน แต่ว่าดูในกล้องแล้วผมไม่รู้มันออกเป็นสีอะไรนะมันเป็นกลางคืนด้วยนะอันนี้เป็นสีแดง ก็ตัวนี้จะมีคุณสมบัติที่ลองจับดูแล้วนะจะเหนียวหนึบ คือจับติดมือดีไม่ลื่นนะครับ ล้างง่าย เป็นลักษณะเดียวกับท่อหดเวลาเราต่อสายไฟนะแต่อันนี้มันเป็นอันใหญ่ ก็ อันดับแรกคือแหล่งซื้อก็คือจะเป็น Shopee กับ Lazada นะครับ <coughs> พิมพ์คำว่า ปอกคันเบ็ดหรือปอกเทนนิสก็ได้นะฮะแต่ยางตัวลักษณะเนี้ย แบบนี้จะมีสองแบบนะครับเป็นชนิดแบบพันก็คือพันพันรอบกับแบบสวมอันนี้จะเป็นแบบสวมนะครับ ความกว้างเขาก็จะมีตั้งแต่สองเซน สองจุดห้า ตัวนี้จะเป็นสามเซนนะครับเป็นสามเซน นะ กว้างสามเซน ก็เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับอันดับแรกก็วัดก่อน ครับผมจะใส่คันนี้นะเพราะว่าคันนี้มันเป็นย่ามด้ามยาง อี วี เอ นะครับ มัดแล้วก็ตัดนะเรากะ กะระยะดูนะครับก็คือตัดทำทีละส่วนอุปกรณ์อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็ใช้แค่นี้เอง ไดร์เป่าผมนะครับเพราะว่า ตัวปอกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับ ท่อหดก็คือใช้ความร้อนเป่านะอันดับแรกเรามาวัดก่อนเทียบขนาดวัดก่อนนะครับ เราต้องการขนาดนี้ นะฮะเกินไปนิดนึงนะครับเผื่อจะคุม เอ่อปิดตรงนี้นะฮะนิดนึงนะแล้วก็กะประมาณขนาดนี้นะครับ แนวนี้นะแล้วก็ลองตัด ครับ แล้วก็ลองมาสวมดู สวมดูนะครับ อันนี้มันเป็นสีดำผมก็เลยใช้ด้ามเป็นสีแดงนะฮะเป็นลักษณะนี้ ส่วนแรกนะครับ ก็ง่ายๆนะครับถือว่าเป็นสาระเล็กๆแล้วกันนะครับแต่งคันให้มัน ให้มันดูดีขึ้นนะดูหล่อขึ้น ใส่ไปเสร็จแล้วนะครับก็ กะระยะดู แล้วเป่าทดลองเป่าดูนะครับ มันจะเป็นไหม โอเคนะครับ เริ่มเข้าไปรูปร่างแล้วอันนี้แน่นแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่แน่นดีนะครับต้องเป่าอีกสักระยะหนึ่งพักก่อนฮะ เริ่มเริ่มแน่นแล้วนะเห็นไหมจับหมุนไม่ได้แล้วนะครับ นะเดี๋ยวเรามาเก็บงานอีกทีนะครับดูว่าเขาจะหดไปได้ขนาดไหน โอเคนะครับ ตอนนี้แน่นเลยนะฮะแน่นเลย แน่นเลยนะครับแต่ตรงนี้เดี๋ยวต้องตัดตรงนิดนึงเพราะว่าหน้าลักษณะคือ อันนี้ผมก็เพิ่งทำครั้งแรกนะก็คือทำทำด้วยกันเนี่ยฮะเขาจะหดสุดแล้วมั้งเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวลองปรับอีกทีนึงนะอันนี้ผมพักไว้ก่อนเดี๋ยวเราลองมาสวมวัดขนาดตัวนี้ก็ดู นะครับ ก็เอาแค่ตรงนี้นะครับ ตัด ผมลืมบอกไปว่าความยาวของเขาเนี่ย เส้นหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งเมตรนะครับ หนึ่งเส้นเนี่ยยาวยาวหนึ่งเมตร เส้นละหกสิบแปดบาทนะครับบางร้านก็เจ็ดสิบแปดแต่ผมนี้ผมซื้อเนี่ยหกสิบแปดบาทนะครับ เมตรหนึ่งเนี่ยหกสิบแปดบาทอันนี้จะพอดีนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาเป่ากันเลยนะครับ เวลาเป่าก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับอย่าไปซ้ำที่เดียว มันจะหดลงไปเรื่อยๆ เวลาเป่าเนี่ยสังเกตนะฮะตรงเนี้ยที่ยังไม่เป่าเนี่ยมันจะเป็นสัน นะครับจะเป็นสันพอแล้วเป่าแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะรัดเข้ากับ คันเบ็ดพอดีแล้วมันจะเป็นยางจะจับถนัดมือหนับมือเห็นไหมมันจะเป็น เป็นสันใช่ไหมฮะมันจะหดตัวไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเราปั่น เป่าเนี่ยให้หมุนคันไปเรื่อยๆนะครับ หมุนคันไปรอบๆเพื่อให้ความร้อนมันสม่ำเสมอนะครับมันตกเท่ากัน โอเคติดแน่นแล้วนะครับตอนนี้ นี่แน่นแล้วเราได้คันสวยอีกหนึ่งคันเห็นไหมครับ ครับ ก็ เดี๋ยวเรามาเก็บงานตรงนี้อีกทีนะฮะส่วน ที่มันเป็นมุมเป็นอะไรเงี้ยเราจะให้มัน รัดเข้าไปช่วงขอบนี่นะฮะ ครับเพื่อที่มันอยู่ แล้วก็จะไม่ไม่หลุดเวลานั่นจะแน่นเลยนะครับตอนนี้นะนี่นะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสาระนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ นำมาแบ่งกันรู้นะครับบางคนก็อาจจะนึกไม่ถึงแต่รู้แล้วแต่ว่า เออไม่คิดว่ามันจะทำได้หรือว่ายังไงประมาณนี้นะฮะ ก็ ลองซื้อมา คือแนะนำอย่างหนึ่งนะครับด้าม อี วี เอ เนี่ยที่เป็นสีดำๆเนี่ยอย่างถ้าเป็นมีลำติดในหนูมันแทะเงี้ยมันจะเป็นหลุมเป็นบ่อเงี้ยเป็น แบบเนื้อมันลุ่ยว่าหนูมันแทะอย่างเงี้ยนะก็เอาตัวนี้มาเสริมหล่อนะครับ เขาจะมีหลายสีหลายแบบหลายลายนะครับลองดูใน Shopee กับ Lazada ดูนะ นะเราก็จะได้คันใหม่ ขึ้นมาคันนะจะสวยนะ คุณจะเคลือบถึงสุดนี่ก็ได้นะครับหรือว่า จะเอาอีกสีหนึ่งมาแต่งข้างล่างนี่ก็ได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะลอง แต่งสีข้างล่างดูแล้วฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไปให้ดูนะครับว่าเราแต่งเข้ากันแล้วมันมันจะเป็นยังไงนะครับ เป็นเหมือนกับเครื่องหมายแบบสัญลักษณ์ของเราเลยก็ได้นะครับ นะเราจะได้จำได้นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะคงจะมีคนดูนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ